มาดูนอยรวมของเราพรุ่งนี้นะคะ ฮานอยชุดรวมนะคะ ของเรามาแล้วค่ะ เด่นๆค่ะ เด่นๆนี้047นะคะ ตัวเล็กไปป่ะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่047นะคะ ดูให้ดีๆนะคะ นี่ตัวเล็กจริงๆนะวันนี้เนาะ วันนี้สงสัยจะประณีตสักหน่อยสงสัยตาจะเบลอ <laughs> ถ้าเขียนตัวใหญ่มันจะเขียนไม่สวยกับมันจะ ตัวใหญ่เกินแล้วมันนี่ค่ะ มันเกะกะ มันดูแล้วไม่เรียบร้อยไม่สวยก็ลองดูทำดูไอ้เนี่ย ดูเด็เขียน นึกไม่ออก ดูยังไงก็นึกไม่ออก พอนึกออกแล้วก็โอเค แล้วปากกาจิ้มทำไมเนาะนี่เนาะทุกวันเลย ชี้เนาะชี้เนาะอ่ะ นั่นไปเรื่อย พูดเองทำเองเออเองอ่ะ เล่นเองนักเลงพอ บ้าสัน ดูนะคะ เนี่ยเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ของเรานะคะ วันนี้ก็แตก2นอยนะคะ เข้าที่เฉพาะกิจแล้วก็พิเศษค่ะ นอกนั้น เข้าหมดนะคะ ถ้าจะรูดจะวิ่ง แต่ นึกยังไงก็นึกไปออก เวลามันเบลอ ว่าจะวิ่งอะไรดี ว่าจะรูดอะไรดี เข้ามาทีละตัวทีละตัว โอ้ยจะบ้าตาย เพื่อนๆคะ เวลาถ้าพี่เจาะให้ไม่ใช่ ถ้าพี่ให้รูดหรือให้วิ่งเนี่ย เติมเบิ้ลไปด้วยนะคะ ลืมบอกไม่เคยบอกสักที พอถูกก็ถูกคนเดียวทีเนี้ย น้องๆเพื่อนๆก็ไม่ได้ถูกตามก็ไม่ได้ซื้อตามเนาะสงสัยไม่ชอบเบิ้ลพี่มันสายเบิ้ลนะคะ เล่นอะไรก็ตาม จะเล่นเบิ้ลแถมไปด้วย อย่างเช่นเราเล่น047เติมไปเลย เนี่ย 004477ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะเพิ่มไม่เยอะ ถ้าถูกก็ดีไปอย่างวันนี้นะคะ แต่พี่ก็มีนี่5ตัว พี่ก็จะเล่น5ตัวเลยนะ อย่างวันนี้99พี่มี99พี่ก็เล่น99เล่นทุกตัวที่มีเนี่ย ถ้าจะเล่นหมดก็ได้ บางครั้งก็เล่นหมดนะคะ เพราะถ้าเกิดตัวไม่เด่นเราก็เล่นน้อยๆเอา จะได้ไม่ขาดทุนเยอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะพรุ่งนี้รวยๆปังๆกันค่ะ เจอกันพรุ่งนี้อีกนะคะ เดี๋ยวยังมีเหลือเยอะที่ยังไม่ลง พอรู้สึกว่าตาจะเบลอแล้วไม่รู้จะทำไหวหรือเปล่าอย่างลาวสตาร์วี ลาวสตาร์ที่แตกทุกวันนะคะ แตก3ตัวนะวันนี้นะ อย่างเช่นลาวสตาร์ของเราเนาะ วันนี้ดีใจสุดๆเลย908เราว้ายตื่นเต้น แทนน้องๆค่ะ ส่วนพี่ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าพี่ชินละ บางครั้งก็เล่นมั่งบางครั้งก็ไม่เล่น สบายสบายค่ะลาวสตาร์วันนี้นะแตก3ตัว แต่ก็เข้าทุกเลขนะคะ ลาวสตาร์ลาวสตาร์วีเอยหรืออะไรอีกนอยทีวีสงสัยวันนี้ไม่เข้าเนาะ นอยทีวีห่างไกลความเจริญเลย ค่ะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะทำต่อเดี๋ยวจะไม่ทันน้องๆนะคะ ทำอีก3ไอเนี่ย3หุ้นเนี่ย3หวยเนี่ยไม่รู้จะทันหรือเปล่าไม่รู้จะไหวหรือเปล่าลองดูนะคะ ใช้เวลาอีก4 ทุ่มก็นอนแล้วค่ะเพราะตื่นแต่เช้า ไปทำงาน แต่ช่วงทำงานช่วงนี้นะคะ เพราะจะไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์นะคะ จะทำงานหนักมากช่วงนี้เพราะมันเป็นหน้าซัมเมอร์นะคะ มันต้อง ทำให้เสร็จเพราะว่าอีกหน่อยก็จะพักร้อนแล้วค่ะ จะได้ลาพักร้อนแล้วโอ้ยคุยอะไรโม้นี่เนาะเรื่องส่วนตัว ค่ะโอเคเรื่องส่วนตัวเราพูดทีหลังนะคะ ค่อยว่ากันเจอกันพรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ